สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามทัศนฟุตบอลประจำวันกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่ สิบ ตุลาคมนะครับ สิบ เดือน สิบ นะครับผมวันนี้ก็ จะมาวิเคราะห์กันในส่วนของฟุตบอลทีมชาตินะครับ จะเน้นไปที่ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ ก็วันนี้เตะกันหลายคู่นะครับ แต่ว่าผมจะคัดมา สองคู่นะที่ผมชื่นชอบแล้วกันนะครับผม อ่ะคู่แรกนะครับ ไปดูกันที่ขวัญใจมหาชนกันหน่อยครับ อย่างอังกฤษนะครับ ตอนนี้อังกฤษครับในสถานการณ์ลีก B กลุ่มที่สองนะครับ พวกเขาเป็น อ่าจ่าฝูงร่วมกับกรีซนี่แหละนะครับหกแต้มเต็มจากสองเกม แต่ว่ากรีซเนี่ยเป็นจ่าฝูงนะ เพราะว่ายิงได้มากกว่า นะครับ ก็สองเกมที่ผ่านมาอังกฤษชนะไอร์แลนด์ สองศูนย์ แล้วก็ชนะฟินแลนด์มาล่าสุด สองศูนย์ เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีในยุคของลีคาสลีครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรักษาการกุนซือก็ตามนะครับ ส่วนกรีซนะครับก็ถือว่ามาดีเหมือนกันนะ มาเหนือเมฆนะครับ ไม่มีใครคาดคิดนะครับ ชนะมาสองเกมรวดยิงได้ห้าประตูนะครับ ชนะฟินแลนด์ สามศูนย์ แล้วก็ชนะไอร์แลนด์ไป สองศูนย์ คือกรีซเนี่ยปกติก็จะเป็นชาติที่อยู่นอกสายตาอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทีมที่ยิงประตูได้เยอะด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอังกฤษก็ยังคงเป็นชาติที่เหนือกว่านะครับ มีผู้เล่นที่ดีกว่าในทุกตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซาก้านะครับโคพาลเมอร์นะครับ มีจูเบลิงแฮมเดียคินอาร์มีเดแคนไลส์นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะครับ ก็เป็นสตาร์ดังทุกตำแหน่งนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้อังกฤษก็ต้องบอกว่าน่าจะเอาอยู่นะครับต่อต่อให้กรีซจะผลงานดี แต่ผมคิดว่าถ้าดูจากเรื่องของตัวผู้เล่น แล้วก็ระบบใหม่ในยุคของดีคาสลีเนี่ยการเล่นมันเปลี่ยนไปจากยุคของกาเรตเซาเกตนะครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้ อังกฤษก็น่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะยิงประตูได้ขาดหรือเปล่า เพราะว่ากรีซก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นทีมหนึ่งเหมือนกันนะถึงแม้ว่าผู้เล่นชุดนี้จะค่อนข้าง no name มีหลายคนที่เราอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่เชื่อว่าเกมนี้อังกฤษน่าจะเก็บสามคะแนนได้ นะครับ แต่อาจจะยิงเฉือนๆนะครับ อาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่ฟุตบอล คู่ระหว่างนอร์เวย์กับทางสโลวีเนียนะครับ นี่เป็นสองทีมในกลุ่มที่สามของลีก B นะครับ สองทีมนี้มีสี่แต้มเท่ากันจากสองเกมนะครับ สโลวีเนียอาจจะเป็นจ่าฝูงเพราะยิงได้มากกว่าที่ ลูกที่เสียบวกสามนะครับ ส่วนนอร์เวย์เนี่ยบวกหนึ่งนะครับ ก็จริงๆนอร์เวย์เนี่ยอาจจะขึ้นชื่อนะในเรื่องของการมีกองหน้าตัวฉกาจอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ฟอร์มกำลังดีเลยกับแมนซิตี้นะครับยิงได้ยิงประตูได้ค่อนข้างจะถล่มทลายมากๆนะครับ แต่ก็อย่างที่ทราบกันว่า นอร์เวย์เนี่ยมีผู้เล่นเก่งๆอยู่ไม่เยอะ แล้วก็การขาดมาติโอเดกาดไปเนี่ยมาเชื่อว่าการสร้างสรรค์เกมก็ถือว่าลดลงไปเยอะมากนะสังเกตในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่า คือบางทีบอลอาจจะไปถึงฮาแลนด์ก็ได้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับส่วนสโลวีเนียครับต้องบอกว่าเป็นชุดเดียวกับที่เล่นในศึกยูโรที่ผ่านมาก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับคือจริงๆวันนี้โอเคนอร์เวย์อาจจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านแล้วก็มีตัวทีเด็ดอย่างฮาแลนด์แต่จริงๆสโลวีเนียก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่ามีการยกระดับตัวเองขึ้นมาค่อนข้างดีในช่วงหลัง ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับมีกองหน้าที่วางผลได้อย่างเซสโก้อย่างนี้นะครับมีประตูมือหนึ่งยังเป็นโอบักอยู่นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ผลงานเข้าตานะครับผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับโอเคแหละนอร์เวย์อาจจะมีโอกาสมากกว่าพอเล่นในบ้านแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้มุมเสมอเปิดกว้างนะครับผมมองว่าสโลวีเนียก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นทีมหนึ่งแล้วก็แพ้ยากนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงผมเชื่อว่าวันนี้สโลวีเนียน่าจะมีแต้มอย่างน้อยหนึ่งคะแนนนะครับผม สรุปนะครับสองคู่วันนี้ที่ผมชอบเลยนะก็จะมีอ่าอังกฤษผมเชื่อว่าชนะ ได้นะครับแต่ว่าอาจจะชนะแบบเฉือนๆนะครับไม่น่ายิงแบบขาดลอย สามสี่ ลูกแล้วไม่มีนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยผมมองว่าโอกาสเสมอสูงมากนะระหว่างนอร์เวย์กับสโลวีเนียนะครับผมอ่ะนี่เป็นทัศนะประจำวันของผมในวันนี้สวัสดีครับ